พุทธังประสิทธิ
สวัสดีครับดีเจกฤต แฟมิลี่นะครับวันนี้อยู่ที่วัดมูลเหล็กนะครับตำบลคลองกระเชน
เชิญเลย เดินตรงมาเลยไม่ต้องที่เดินมาเลยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
โชคดีนะ
ก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับตั้งแต่วันที่
ตักไข่สารวันรับบุญรับโชคหมดกลับบ้านกัน
28 ธันวาคม 2567 นะครับไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม
หลาน
2568 ด้วยนะครับภายในงานก็จะมีการปิดทองฝังลูกนิมิต
อนุโมทนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณพี่
ร้านค้านะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าร้านค้าของเรามีอะไรบ้างนะครับร้านค้าร้านอาหาร
ซื้อบัตร ร่วมบุญร่วมสนุกรับบุญรับโชคตรงนั้น
มีอะไรบ้างนะครับ ในงานก็จะม
ลูกตรงนี้สีองลูกได้เลยขยับที่ได้เลย
ซุ้มบุญตักไข่ชาละวันนะครับ ร้านแรกจะเป็นร้าน
เดี๋ยวจะได้รับบุญรับโชครับของรางวัลใหญ่ๆกัน
ผลไม้นะครับผลไม้ 3รสบุฟเฟ่นะครับชุดละ
กลับบ้าน
50 บาท 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ
อาเชิญเลยครับ
กลุ่ม
นี่
ได้มาร่วมบุญที่วัดบุญเหล็กถวายความเคารพกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ
อันนี้ร้านแรก
เจอกันเป็นห้องเป็นแถวเลยโยมสาธุนะได้มา
แล้วก็จะมีร้าน
เกิดจากไหนจะได้เกิดร่วมใจทางเดียวกันอีกสาธุ
โคตรซีฟู้ดก็มาด้วยนะคุณผู้ชมนะโคตรซีฟู้ด
อย่าได้เป็นหนองรองใจอย่าได้ไปกินน้ำใส่กรอกใครเป็นที่หนึ่งในดวงใจตลอดปีตลอดไปเอาโชคดี
คือน้ำจิ้มแบบ ฉ่ำๆ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองโยมร่วมบุญด้วย100 บาท นะครับ พายันไปด้วยนะโยมนะ แต่ได้มาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ
แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะฮะที่ต้อง ตามอำเภอใจนะฮะสถานีหอย
ที่วัดบุญเหล็กแห่งนี้
ตามอำเภอใจนะฮะมี
โยมก็เชิญได้โยมพ่อคุณแม่คุณโยม
หลากหลายยำเลยทีเดียวนะครับมันจะเป็นตำไทยตำลาวนะฮะเมนูยำก็มี
ได้ร่วมบุญสร้างอุโบสถร่วมกัน
ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีหมูย่าง
สิ่งทานตามกำลังศรัทธา ปัจจัยอธิษฐานนะใส่ไปในตู้ตรงนี้ได้เลยเน
มีของทะเลสดๆกันเลยนะครับ
อะนะไม่ได้รับปัจจัยมาโทรศัพท์ก็มาสแกนได้
มีใครชอบตีนมีตีนให้กินด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ที่บนหลังตู้นะโยมมี QR code
ร้านยำตามอำเภอใจ
ให้โยมได้ร่วมสแกนนะตรงนี้ได้เลยโยมหัวใจของงานคือการสร้างโบสถ์โยมนะสร้างโบสถ์ไม่ให้เขาโบสถ์พระ
วันนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับ
สร้างโบสถ์นะฝากไว้ในพระศาสนา
วันนี้เป็นเจ้าของร้าน สถานีหอยนะครับสถานีหอยนะครับ
ในเขตพัทสีมา
ยำซีฟู้ดแซ่บๆกันเลยทีเดียวนะครับ
ของวัดมูลเหล็กแห่งนี้ ได้มาเป็นคณะกรรมการคอยอำนวยความสะดวก
ร้านนี้จะเป็น ขนมถังแตกนะครับขนมถังแตกบุญนิสา
ให้ ที่วัดมูลเหล็กในงาน
นะครับ ของฝากจากเมืองชาละวันนะครับ
พระทั้งหลาย
มีขนมถังแตกนะครับม
มาแล้วโยมเดินกันเป็นแถวแถว
ี ขนมเบื้องนะครับมีขนมเบื้องขนมถังแตกนะครับมีป๊อปคอร์นด้วย
ข้าวกันแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่กินโยมไปกินได้นะ
นะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีในส่วนของ
เราโยมติ๊กนะกินได้เลยโยมถ้าหิวก็เชิญได้
แมลงทอดนะครับมีแมลงทอดด้วยนะครับมี
อาหารมีหรือร้านค้าอะไรโยมนะก๋วยเตี๋ยวมีหมดเลยโยมนะ
ของทอดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
เชิญตรงนี้เลยโยมนะขึ้นถึงสถานกลางบนโยม
ร้านนี้ก็จะเป็นเจ๊พาหอยทอดจากสะพานดำนครสวรรค์ นะครับเจ๊พาหอยทอด
ยินดีต้อนรับเลยนะโยมนะ
สะพานดำนครสวรรค์นะครับ
เข้าสู่วัดมูลเหล็กในงานผูกมัด
เชิญเลยนะครับใบละ
ตักหวายที่วัดมูลเหล็กแห่งนี้คือเจอ
20 บาท ร่วมทำบุญรับโชค
ร้านนี้จะเป็น
นะแม่นะ
เชิญเลยนะจ๊ะ
นมเหนียวลาวานะครับนมเหนียวลาวาแคคเกอร์นะครับนมเหนียว
ส่งเงินมาเลยมาหาคณะกรรมการเรา
39 บาทนะครับแบบนี้เลย
ซื้อบัตรกันใบละ20 บาทรับบุญรับโชคก่อนกลับบ้าน
80
ใครโชคดีมือดีก็ได้รางวัลกันกลับบ้าน
88 ปี นะอยู่อีก
นมเหนียวลาวานะครับจะมีนมเหนียวโชว์นิดนึงตักโชว์หน่อย
12 ปีนะแม่ใหญ่นะอายุสัก 100นะแม่นะได้มาร่วม
ตักโชว์หน่อย นะครับ
เชิญ
บุญ
จะมีนม
เลยจ้าใบละ
กันนะที่
เหนียว
20
วัด
นี
บาท
มูลเหล็ก่แห่งนี้
นมเหนียวแบบนี้เลยนะครับ
ซื้อบัตรที่คณะกรรมการเราได้เลยนะจ๊ะ
แล้วก็จะมีรสชาไทยนะฮะรสชาไทยนะมีรสโกโก
นายโยมก็เชิญก่อน้ก็แล้วกันนะที่กองีอำนวยการ
นะครับ ม รสชาเขียว
แต่ดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองจะร่วมทำบุญสร้างอุโบสถร่วมกันก็ตรงนี้กันก่อนโยมไปตามกำลังศรัทธา
นะครับรสไมโลนะฮะโอริโอ แล้วก็มีรสเผือกด้วยนะครับ นี่ กันได้
ที่หน้ากอง นะ
ร้านนี้จะเป็น
เยอะตรงเต็มเลยอยู่
นายเปียกผัดไทยโบราณนะครับนายเปียกผัดไทยโบราณนะครับจะเป็นผัด
รถติดถึงสี่แยกมาเที่ยวเอาจริงๆโยมรถติดถึงสี่แยกมาเที่ยวมันมีแดงนะ
มาม่าผัดซีอิ๊วผัดมาม่าผัดไทยผัดหมี่แดงผัดวุ้นเส้นผัดมาม่าขี้เมามักกะโรนีนะครับ
แล้วป่าก็ไม่ได้โยมนะเดี๋ยวตำรวจจับอีกนะโยมเอาสาธุเด้อโยมแม่ใจบุญร่วมบุญสร้างอุโบสถ100แม่รับให้กันรับหลวงพ่อเงินนะเมตตา
ห่อละกี่บาทครับ 10 20 บาทเหรอ ห่อละ 20 บาทนะครับผัดไทยโบราณ
พุทธังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม เป็นเศรษฐีบ้านนาไม่พอเป็นเศรษฐีบ้านไร่นะโยมนะ
ถัดมาจะเป็น สายไหม
ให้เป็นที่หนึ่งโยมในวัดธีระบารมีได้ร่วมบุญกันนะโยมเชิญก่อน
อยุธยานะครับสายไหมอยุธยา 3ชุด 10 บาทนะครับ3ชุด 10 บาทแบบนี้เลย
แต่ตรงตู้ตรงนี้นะโยมสร้างอุโบสถนะโบสถ์นั้นหรือคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบสถ์นั้นเนรมิตความยิ่งใหญ่ในโบสถ์นั้นมีพระประธานอันเรืองที่ใดโบสถ์เป็นประธาน
อะไรเอ่ยโกชาบาร์บีคิวนะฮะหมูไก่รสเด็ดนะครับไม้ละ10 บาทนะครับ
จะได้อย่างไร นะสร้างโบสถ์ให้โยมเป็นหัวใจของงานเนอะ
จะมีบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิวอะไรแม่
หมูไก่จ้ะ
หมูกับไก่นะครับ
อาจารย์เชิดมาที่กองในการหน่อย
แล้วก็จะมีไก่ป๊อปด้วยนะฮะ10บาท
หลวงพี่เชิด หลวงพี่เชิดที่เลขาตำบลปากลำข้าที่เชิญที่กองในการหน่อยท่านเชิด
มีเบอร์เกอร์หมู
โยมเชิญทำบุญสร้างอุโบสถเนื้อมากองกองไว้มาด้วยนักชาลิติพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิวันตัวเที่ยงเนาะโชคดีนะโยมนะให้รวย
นะครับ โฟนแอนกันโฟนแอนกันไม่ได้มีดีแค่ ชานมไข่มุกบุฟเฟ่เท่านั้นนะครับตอนนี้เขามีผลไม้เคลือบน้ำตาลหรือ
ในจังหวัดสมุทรปราการเนอะโยมสุขภาพรักษา
ถังหูรูนั่นเองนะครับมีถังหูรู ไม้ละ 20บาทนะฮะแบบนี้เลย
เทวดาคุ้มครองมาหรือยังท่านเชิด ท่านเชิดก็คือพี่เชิดมาแล้วไหน
สต็อกข้างหลังมีเป็นตันนะคะ
ออกมาแล้วนะท่านเชิด
น้องกันเลิกขาย ชาแล้วใช่ไหม
ติดต่อที่ได้ นะหลวงพี่
อ๋อยังขายอยู่นะฮะ
แต่ท่านได้มาร่วม
นะครับก็มา อุดหนุนกันได้นะที่วัดมูลเหล็กนะครับ
บุญ แต่ได้มา แต่โยมเนี่ยจะบอกอะไรโยมหน่อย
แล้วก็ชานมไข่มุกบุฟเฟ่นะครับเริ่มต้นที่ 20 บาทเท่านั้นเอง
เดี๋ยวโยมมาทำบุญที่วัดมูลเหล็กและโยมนะได้ปิดลูกนิมิตเสร็จแล้ว
นะครับโฟนแอนกันเช่นเคยนะครับก็เวลาที่มีงาน ของจังหวัดพิจิตรนะครับชาไข่มุกตักไม่อั้นนะครับก็จะมี
แต่เดี๋ยวไป ถวายสังฆทาน
ในส่วนของนมสดนะครับโกโก้
โยมถวายสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็เลยศรัทธา
ชาเขียวชาไต้หวันนะครับชาไทย
จะถวายสังฆทานพระ
ไมโลนะครับมีกล้วยหอมแคนตาลูป
300 ปี โยมนะตรงที่แผนกสังฆทาน
เผือกหอมแล้วก็นมชมพูนะฮะ
อาตมาไปเห็นโยมพระ 300 ปีนั่งกันอยู่ 4 องค์นะหลวงตาทั้งนั้นเลยโยม
ส่วนไข่มุกก็จะมีนี่เลย ไข่มุก นะครับ
รวมไปรวมมานะน่าจะตก 300 ปี
อันนี้เม็ดแมงลักนะครับอ๋อนี่ใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวเติมได้นะครับ
โยมเชิญตรงนี้ก่อนได้นะพ่อบุญแม่บุญโยมร่วมบุญด้วยกัน
ใกล้จะหมดแล้ว นะครับ ก็จะมีราคาก็คือมีเริ่มต้นที่20
แต่จะทำบุญสร้างอุโบสถตรงนี้นะโยมนะ
บาท
ได้ตามกำลังศรัทธา
นะ 20 บาท 30 บาทแล้วก็50 บาทนะครับก็
ใส่ไปในตู้ใบใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยโยมนะพ่อบุญแม่บุญโยมใครมาใครสร้างใครมาใครทำตรงนี
มาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้าน โฟนแอนกันนะครับชาไข่มุกตักเองนะครับ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ
้ ได้มาเป็นพ่อพระได้มาให้นะโยมก็
ร้านนี้จะเป็นหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับไม้ละ10 บาทย่างใหม่หอมอร่อยฟรีผักด้วยนะครับ
ใจเย็นใจเย็น ทุกขนาดทุกทีเลยโยมตอนนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามี
ใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้วโยมเชิญต่อนะโยมนะได้ปิดโบเงินโบทองตรงนี้ทำบุญสร้างโบสถ์นะโยมเนอะเป็นบุญใหญ่นะแม่นะได้สร้างโบสถ์ถวายวัด
นี่ แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ผักฟรีนะฮะผักฟรี นอกจากหมูย่างก็จะมีนี่เลยไส้กรอกนะครับไส้กรอก แล้วก็ลูกชิ้น
มูลเหล็กไว้ในพระศาสนาเอาอีก100 บาทรับหลวงพ่อเงินเพชรชานะพี่นะให้เงินไหลกองทองไหลมาช่วยและชา
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เพียงเป็นวัตถุมงคลเอา
น่ากินมากเลย
รวยรวยโยมรวยเน้นๆนะโยมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไก่ย่างตาทิพย์เมืองชาละวันนะครับนี่ก็
ถามโยมคนในบัว
ปิ้งกันใหม่ๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไก่ย่างตาทิพย์เมืองชาละวันนะครับแบบนี้เลย
ได้ร่วมบุญ อุโบสถ ถวายวัดมูลเหล็กอีก100 บาทประกาศอนุโมทนาโยมที่รับหลวงพ่อเงินเพชรยาในหน้าที่นะให้เงินไหลกองทองไหลมาด้วยนัชชาติเที่ยงพระวันตุรวย รวยก็ไข่ ในหลวงพ่อตุบัวนะโยมนะ
ร้านมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนครปฐมนะครับ
มันไหวทันนะบ้างโยม นะสาธุอาเรียนเก่งๆนะเป็นเจ้าคนในคน
ก็จะมี น้ำลำไยนะฮะมีน้ำลำไยมี
โยมก็ เชิญกันก่อนตรงนี้ได้นะโยมร่วมบุญสร้างอุโบสถ
น้ำมะพร้าวนะครับน้ำลำไยสดน้ำแตงโมปั่นน้ำมะพร้าวปั่น
สแกนได้นะโยมพี่นะ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสดด้วยนะครับนี่เลยจาก
สแกนได้เลยโยมของวัดมูลเหล็กตรงนี้นะโยมนะได้ร่วมบุญสร้างอุโบสถสิทธิสัขังปฏิทิ
สามพรานนะครับ มีลูกชิ้นย่างนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับร้านปลาหมึกก็มีนะแต่ยังไม่มานะครับนี่
เงินทองเข้าของไปมาด้วยนัชชาติพระวันตัวรวยเปรี้ยงเอารวยเน้นๆนะพี่นะ
มีไส้กรอกแดง
รับหลวงพ่อเงินเพชรยานะโยมนะโชคดีไปตักไข่กันมาหรือไงโยม
อันนี้ลูกชิ้นน้ำจิ้มเดือด
ได้แค่นี้เลยเหรออ๋อต้องไปตักอีก
ไม้ละ10 บาท
แต่ก็ได้ร่วมสนุกนะกับทางวัดมูลเหล็กนะตักไข่การกุศลโยมนะตักไข่จะเราไปไหนพนุไปีไหนพนุไปไหนเนี่ยไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
ม เจสุหมาล่าลูกชิ้นปิ้งแต่ว่ายังไม่ขึ้น
ไปเป็นพระวันอังคารหรือเปล่า
นะเดี๋ยวมาค่ำๆเดี๋ยวมาอุดหนุนกันได้นะฮะมี
ปางสายญาติ
บาร์บีคิวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะซอสบาร์บีคิวซอสหมาล่าลูกชิ้นเดือดด้วย
โยมพระวันอังคาร ปางสายญาติตักบาตรเข้าไปตามวัน 108 ก็ได้นะโยมที่รอบอุโบสถ
นะครับแบบนี้เลยนะฮะ คือถ้าขึ้นช้าก็จะเสียโอกาสนะฮะ
ตรงนี้ทำบุญสร้างโบสถ์ร่วมกันโย นะมาเป็นพ่อพระแม่พระ
โอเค
โยมนะเป็นหลวงพ่อเงินเม็ดยา
อีกหนึ่งร้านถังหูรู่นะฮะ
นะของวัดบนเหล็กนะให้โยมนะผู้ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ
20 บาท มีเขาเรียกว่าข้าวเกรีย
นะ100 บาทนะได้รับกันไปโยมนะคนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์เป็นเม็ดยาหลวงปู่เงินพุทธโชติในพระยาญาติ
บว่าวนะข้าวเกรียบว่าว เกรียบว่าว ร้านป้าออสก๋วยเตี๋ยวโกเด้งรสเด็ดน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นนะครับมีเย็นตาโฟต้มจืดต้มยำด้วย
จังหวัดสมุทรสงครามก็ได้มาร่วมอธิษฐานจิตและก็พระเกจิคณาจารย์ 16 รูปได้บริกรรมพระคาถาอธิษฐานจิตโยมนะเป็นพระสูตรมงคลรุ่นนี้
นะครับนี่ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับมีอาหารตามสั่งมีผัดกะเพรามีผัดพริกแกงด้วยนะครับ
จะให้ญาติโยมจะได้ไปติดเนื้อติดตัวกันไว้
แล้วก็มีข้าวเม่าป้าออสนะแต่ว่าป้าออสไม่มีข้าวเม่าวันนี้มีแต่
ก็ได้ร่วมบุญนะสร้างอุโบสถตรงนี้โยมนะเป็นเจ้า
กล้วยทอดกับมันทอด
พระโมนนะ 100 บาทก็
นะมีแต่กล้วยทอดกับมันทอด
มารับไปหนึ่งองค์ก็แล้วกัน
นี่เลยนะฮะ
แต่หรือจะตามศรัทธาโยมนะได้ตาลิติเพียงเอารวยเน็ตโยมเอาได้เลยโยมนะปิดทองกันแล้วหรือไงโยม ปิดแล้วนะ พระโยมนะ
แล้วก็จะมีขนมเบื้องขนมถังแตกบุญยิสา
ต่อสิ่งต่อบ้านโยมอธิษฐาน ครั้งหนึ่ง
นะครับเราจะเป็นร้านเดียวกับตรงนู้นด้วยนะฮะมี
ต่อโคนโยมนะเป็นพระอรหันต์ของบุตรเป็นอรหันต์
ร้านนู้นตัวแม่ค่ะร้านนี้ตัวพ่อ
อ๋ อร้านนู้นร้านแม่นี่ร้านพ่อ
ร้านนู้นตัวแม่ร้านนี้ตัวพ่อ
ของเราโยมก็ติดก็เสียบก็ฝากไว้ที่หน้ากองอำนวยการ
อ๋อ นี่ ไม่รู้ว่าของแม่หรือของพ่ออร่อยกว่ากันนะฮะ
โยมเชิญได้โยมนะ
อร่อยทั้งสองร้านเลย
ยังไม่ได้ทำบุญสร้างอุโบสถโยมนะตรงนี้
ขายแป๊บเดียวมีสองร้านนะคะ
ใช่ไหม
นะมาเป็นเจ้าภาพนะสร้างอุโบสถหลังสีขาวนะของวัดบนเหล็กร่วมกันตรงนี้ได้กันก่อนโยมนะได้ตามกำลังศรัทธาโยมนะทีละ
ใช่ค่ะ
ร้านหมึกสดย่างนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับจากมหาชัยกันเลยนะครับ
400 200 ค่อยๆโยม เงินกันบวกลบต่อราคา
นี่
ค่อยๆรางสั่งสมบวกติดมา
หมึกสดๆเลยน้ำจิ้มเป็นไงจ๊ะน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มนะครับ
จะการ บุญมันจะเป็นบุญโยม
มี10 บาท20 บาทนะฮะก็มาทานกันได้นะครับ
สร้างโบสถ์ไม่ให้เขาบวชพระ
ตัวใหญ่ๆเลย
หา
ตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ที่การว่าจะเป็น
กี่บาท
ได้ยะทา
120 บาท
สาธุโมทนาหลวงพี่อาจารย์
นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ
ได้สร้างโบสถ์ได้เป็นเศรษฐี
แล้วก็มีลูกชิ้นน้ำจิ้มเดือดด้วยนะฮะลูกชิ้นน้ำจิ้มเดือดด้วย
มหา 68เชิญเนอโยมพ่อสร้างโบสถ์นะพ่อนะถวายต้องเลยมาด้วย
อันนี้ร้านเจ๊พาถั่วต้มนะฮะเจ๊พาถั่วีต้ม
โชคด
อุ้ยถั่วเขาเม็ดใหญ่มากเลย
2568นะ สาธุแม่
คือถั่วเม็ดใหญ่มาก
ค้าให้นะก็อยู่ก็ได้มาทางเราก็ด้วยการก็ได้
มีสมหวังด้วย
โยมนะผู้ชายได้ทำบุญสร้างอุโบสถมาที่100แม่ใหญ่ที่100เลยโยมรับไปก่อนตลอดปีตลอด
มีกระจับด้วย แล้วก็มีร้าน นกกระทาหมุนนะฮะนักนกกระทาหมุนเมืองชาละวัน
ได้ทำบุญ สดถวายโบสถ์วัดเหล็กแม่
นะครับหมุนกันแบบ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ
สาธุอนุโมทน แม่คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองแต่ยากแต่จนแต่กลับขอบคุณแต่จนปลอดภัยด้วยกันตรงนี้นะโยมเชิญก่อนโยม
ตัวละ35 บาทนะครับ 3ตัวร้อย นะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้แล้วกัน เจ๊ต้อยข้าวหลามเมืองพิจิตรนะครับหวานมันอร่อยเมืองชาละวันนะครับเจ๊ต้อย
จะได้กันไป
ข้าวหลามเมืองพิจิตรนะฮะมีอะไรบ้างมีกระบอกละ20
นะสาธุ
บาท
หลายราคาจ้า
25 บาท35 บาท3บอกร้อย40 บาท
โยมโมทนา
นี่เลยนะฮะ
ไปรับคนละองค์นะหลวงพ่อแม่ครัวได้นำบาตรมาถวาย
ก็สับกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะ ใหม่ๆสดๆเลย
ที่นโมทนานะพี่นะได้ที่แต่ได้สร้างอุโบสถตรงนี้ร่วมกันโยมนะจะมากจะน้อยนะตามกำลังศรัทธา
ร้านหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับหมูย่างจิ้มแจ่วเมืองชาละวันนะครับ นี่เลยนะครับ
เอาสาธุโอ
นี่ไฮไลท์ตรงน้ำจิ้มนะครับจิ้มแจ่วนี่เลย
นะพี่นะ ได้มาถึงปราสาทราคมได้สร้างอุโบสถร่วมกันนะทำอุโบสถตรงนี้
ไส้ย่าง10 บาทนะครับไส้ย่างอะไรดูน่ากินมาก
และพ่อคุณแม่คุณโยมทำบุญร่วมชาติ
นะครับแล้วก็ผักฟรีด้วยนะครับผักฟรีด้วยนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้
ตักบาตรร่วมฉันเสร็จดอกไม้ร่วมต้นเสร็จ
นะจ๊ะ
นะมาตรงนี้กันก่อนโยมนะสร้างโบสถ์ร่วมกันให้ตามกำลังศรัทธา
เราจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ ของวังชะโอนนะครับก็มา
หัวใจของงานจะโยมมือมาสร้างโบสถ์สาธุนะสาธุโอโมทนา
นั่งทานกันได้นะครับมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานด้วยนะครับ
ได้ทำบุญสร้างโบสถ์ร่วมด้วยช่วยกันทำทางนี้กันร่วมบุญกันนะสร้างโบสถ์ที่ฐานกันในตู้ตรงนี้เลยโยม
มีร้านโรตีอาบังนะฮะร้านโรตีอาบังต้นตำรับของจังหวัดพิจิตรของเรานะครับ
ทำตามกำลังศรัทธัา
สวัสดีคร บนี่ไฮไลท์ของเขาจะเป็นโรตีกรอบนะฮะมีโรตีกรอบ
ก็เดี๋ยวตอนนี้จะให้หลวงพ่อหลวงพี่พระอาจารย์จะไปดีกาสมมติได้ชี้ทางออกของทำบุญ
แบบนี้เลยนะครับ แบบ ใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่นะครับ20 บาทนะครับ10 บาท
จะได้แก่ญาติโยมคนต่อไปหมดคนทำตามนั้น
ด้วยนะฮะ น่ากินมากเลยนะครับ
คณะกรรมการนาฬิกาแล้วมองอีกว่าเมื่อไหร่คณะกรรมการชุดใหม่จะมาเปลี่ยนฉันสักที
ร้านกะละแมแม่ทองย้อยนะครับสูตรตำรับโบราณเลยนะฮะแม่ทองย้อย
ที่บ้านก็โทรตามและโยมมาตั้งแต่เช้า
นะครับก็จะมีในส่วนของกะละแมนะครับของแม่ทองย้อยสูตรโบราณกันเลยทีเดียว
ฉะนั้นกำลังเข้าไปนะโยมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งร้องไห้กลับบ้านนะโยม
นะครับมี ข้าวเหนียวแดงนะครับมีกะละแมสูตรโบราณ
คณะกรรมการชุดใหม่กำลังจะเข้าไป เพื่อสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับชุดเก่า
มีดั้งเดิมนะครับมีแบบดั้งเดิม นะกะทิดั้งเดิม
นะก็ กำลังจะเดินทาง เด็กลูกสาวแถวหน้าโบสถ์ด้วยกันตรงนี้กันลูก
มีกะละแมทุเรียนนะกะละแมทุเรียน
ใส่ตู้เลยจากบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจ้าข้าปลอดภัยโชคดีมีชัย
กะละแมใบเตย
สาธุเอา
มีกะละแมชาไทยด้วยนะคร
พระสมเด็จนางพญาไว้ลูกั
บ
นี่เก็บไว้ลูก
โอ้มีพุทรากวนด้วย
นะ
นะจ๊ะพุทรากวนด้วยนะฮะ
ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ
มีพุทราจีน
โยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่โยมพ่อรายแม่รายแม่หญิงแม่ชาย
มีอินทผลัมด้วยนะครับมีลูกอมนมนะครับ
ได้ยินเสียงก็ใช้เสียงนี้เป็นกระบอกเสียงเชื้อเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญที่เดินมาร่วมบุญที่วัดมูลเหล็ก
มีกล้วยกวนนะฮะมีทัฟฟี่ นะครับมีกะทิมีปลาหมึกนะครับด้วยนะฮะ นี่เลย
แล้วก็
มีฟองดูด้วยนะครับ
ร่วม แลกเหรียญเหรียญสตางค์ได้ตรงที่กองอำนวยการ สำหรับจุดประชาสัมพันธ์นี้เป็นบุญ นะเป็นกองบุญ สร้างโบสถ์ นะเรา ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองที่กองอำนวยการก่อน
ร้าน น้ำผลไม้นะครับน้ำผลไม้มีไอศครีมด้วย นะมีไอศครีมโคนละ15 บาทนะครับมีถ้วยละ 25บาทวาฟเฟิลโคนละ25 บาทด้วยนะครับ
นะเพื่อที่จะไปไหว้พระขอพร
มีวานิลาช็อกโกแลต
โยมที่มาใหม่ๆเข้าประตูมาแล้วโยมแม่เสื้อแดงโยมตรงมาเลยนะโยมนะ โยมไม่ต้องไปตามโยมพ่อโยมตรงมาเลยจากถ้าโยมพ่อจะพาไปทางลัดถ้าโยมแม่ตรงมาจะเจออำนวยการ
มีเกาลัดญี่ปุ่นนะฮะเกาลัดญี่ปุ่นเจ๊พาเกรดเอจากเยาวราชด้วยนะครับนี่เลย
วันนี้เราได้มีโอกาสพาลูกพาหลาน มาคณะเป็นศรัทธาครอบครัวมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นหมู่คณะ ได้ร่วมกันมาปิดทองพระเพื่อละบาปคนไม่ทราบจำเขาแต่เราเห็นจะปิดทองหลังพระหน้าพระไม่จำเป็นสิ่งที่เห็นเด่นชัดคือศรัทธา แต่ตรงมาดอกไม้ธูปเทียนกันอยู่ตรงนี้
ร้านเจ๊อุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมนะครับจากสวนสามพรานนะครับ
นะติดตามตามกำลังศรัทธามารับน้ำพุทธมนต์เป็นมงคลตรงนี้โยมพ่อ
ก็จะมีมะพร้าวนมสดปั่นด้วยนะครับ นี่
พาลูกสาวนี่มารับน้ำมนต์ก่อนก็ได้
เลยนะครับ
นะ มาสร้างโบสถ์ด้วยกันสักหลังก่อนตรงนี้โยมพ่อรับน้ำมนต์เป็นมงคลก่อนจะ
สดเลย
สิทธิพุทธังกิตังนามะข้อของเงินทองไหลมานะชาเรติสาธุเรียนเชิญเจริญศรัทธามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองบุญเสบียงบุญ
มากันได้นะครับที่วัดมูลเหล็กตำบลคลองกระเชน อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
ใบสีฟ้าโยมนะเป็นใบสะสมแต้มบุญโยมทำบุญจุดไหนก็แล้วแต่
มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม
ให้เขาประทับตาให้ทุกจุดทุกจุดจะตาม5 บาท 10 บาทแล้วแต่ให้เขาประทับตาให้ด้วย
2567 นะครับยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับมากลางคืนก็มีลิเกให้ชมกันด้วยนะครับ